บางคนทำไมทำตัวไม่ได้เป็นคนดีเลย เห็นทำชั่วแต่กลับถูกหวยรางวัลบ่อยจัง ทำไมพวกเขารวยหรือได้ทรัพย์เพราะบุญเก่าใช่ไหมคะ
เรื่องแบบนี้คนที่ยังไม่เข้าใจในกฎแห่งกรรม มันอธิบายได้ค่อนข้างจะยากสักหน่อย แต่พวกเรารู้จักทาน ศีล ภาวนาใช่ไหม สามสิ่งนี้คือหลักการทำความดีเบื้องต้น ที่หลายคนคงเคยได้ยินในคำสอนจากพระสงฆ์ท่านสอนมาตลอด สามตัวนี้แบ่งตามอานิสงส์และให้ผลต่างกัน อานิสงส์แห่งทานคือทำให้มีโภคทรัพย์ หรือมีความสบายในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง อานิสงส์ของศีลทำให้เกิดเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ไม่พิกลพิการ เอาง่ายๆ เป็นคนปกติทั่วไปไม่เป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นต้น อานิสงส์แห่งการเจริญภาวนาคือการมีปัญญามาก เป็นคนมีความฉลาด มีปัญญาอันเฉียบแหลมเป็นต้น หากคนไหนที่พวกเราเห็นว่าเขาทำไมทำความชั่วแต่ชีวิตสุขสบายจัง จงเข้าใจว่าอดีตเขาทำทานมาจึงได้เสวยผลแห่งทานในอดีต แต่ผลของกรรมชั่วยังไม่ถึงวาระ หากทำแต่ทานไม่มีศีลในอดีต ก็เป็นคนร่ำรวยและมีทรัพย์มาก แต่หน้าตาไม่ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจใคร แบบไม่ได้สวยหล่อแบบดาราเป็นต้น อาจจะมีในระดับหนึ่ง แต่ทานมากกว่าศีลเป็นต้น หากเอาแต่ศีลไม่ทำทาน ก็เป็นคนหน้าตาดี แต่ทรัพย์ไม่ได้มากมาย เด่นที่ศีลมาแต่ในอดีต หากคนทำแต่ภาวนาไม่มีศีลไม่มีทาน โอกาสทำทานไม่ยอมทำ เห็นว่าเสียเวลา มุ่งแต่ภาวนาจนฟุ้งซ่านมีถมไป พอมาใช้อานิสงส์ของการเจริญภาวนา ก็เป็นคนมีปัญญามาก ฉลาด แต่ไม่มีทรัพย์ และหน้าตาไม่ได้สวยหล่ออะไร หรือบางคนดูถูกศีล ลูบคลำศีล ด่าว่าผู้มีศีล หลังจากชดใช้กรรมในนรก ก็มาเกิดเป็นคนขี้เหร่ หน้าตาไม่สมประกอบ ปากแหว่ง เพดานโหว่เป็นต้น ดังนั้นการที่จะทำทานจึงต้องมีศีลด้วย เพื่อเป็นตามขั้นตอนและอานิสงส์